อังคารคลุมโปง podcast
คุณแรกได้มาเล่าประสบการณ์สุดหลอนของคุณตาเพิ่ม ในสมัยเป็นเด็กให้ฟัง ย้อนกลับไปในช่วงสมัยก่อน เด็กๆก็มักจะชอบไปเล่นบ้านผีสิงในงานวัด แต่พอได้ไปเล่นจริงๆกลับไม่สนุก ไม่ตื่นเต้น ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด หลังจากนั้น ความน่ากลัวก็ค่อยๆเริ่มต้นขึ้น เมื่อได้ไปเจอเณรที่ได้บอกคุณตาเพิ่มว่า ไปเล่นบ้านผีสิงหลังวัดสิ ทันใดนั้น ก็ได้เจอความหลอนทันที เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามฟังกันได้ใน อี พี นี้ เรื่อง บ้านผีสิงงานวัด
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในต่างอำเภอที่ที่โคราชนี่แหละ
อื้อฮือ
มันเป็นผลพลอยได้จากการที่ผมเนี่ยลงพื้นที่ไปเก็บเรื่องหลอนๆในสถานที่เฮี้ยนที่หนึ่งแล้วกัน
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องเดินเข้าไปในบ้านอ่าคนสูงอายุที่อยู่ในพื้นที่ แล้วก็ประมาณว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเหมือนเรื่องแถมที่คุณตาคนเนี้ยเล่าให้ฟังแบบว่าย้อนไปสมัยวัยที่ตาเขาเป็นเด็กอายุประมาณสิบสองสิบสามขวบ
อืม
อืม
แล้วก็สมัยนั้นเนี่ยมันเรียกว่ามันจะมีงานมหรสพเขาเรียกว่างานวัดประจำปีเนาะ
ครับ
ที่เด็กๆหรือว่าคนในชุมชนยุคนั้นเนี่ยจะเฝ้าตารอเพราะเขาจัดใหญ่มากแต่แค่ปีละครั้ง
อ
อื
ื
ม
ม
แล้วก็นึกภาพสมัยก่อนนะครับว่าอ่า ผู้คนที่อยู่ในในในชนบทอย่างนั้นน่ะจะถือเสื่อไปคนละผืนจูงลูกจูงหลานไปจองพื้นที่หน้าโรงลิเก
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยอ่าย้อนกลับไป
อืม
อืม
สมัยนั้นเลย
ครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้อ่าผมให้ชื่อว่าแกแกคือคุณตาเพิ่มนะผมเรียกว่าเด็กชายเพิ่มแล้วกันในสมัยย้อนไปยุคนั้นเนี่ย
ครับ
ทีนี้กลุ่มเด็กชายเพิ่มกับเพื่อนๆเขาก็เฝ้ารอนี่แหละที่จะไปเที่ยวมหรสพงานวัดประจำปีที่แถบใกล้ๆบ้านเขาเนี่ย
ครับ
แล้วสิ่งที่ทุกคนรอคอยในวัยเด็กผมว่าหลายๆคนในยุคนั้นเนี่ยแม้กระทั่งผมก็ชอบนะคือไฮไลท์ของงานวัดเราอยากไปเที่ยวบ้านผีสิง
อืม จริง
อ่าเป็นบ้านผีสิงประมาณอย่างเงี้ยไปดูการเล่นต่างๆไปเล่นเครื่องเล่นแล้วก็แน่นอนอ่ะไฮไลท์สุดท้ายทุกคนอยากเข้าบ้านผีสิง
ใช่
ทางด้านอ่าผู้ปกครองของเด็กๆเนี่ยเขาก็จองพื้นที่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จองพื้นที่หน้าโรงลิเกปูเสื่อเพื่อจะรอดูลิเกเนาะเพราะว่าเขาเล่นกันยันสว่างสมัยก่อน แล้วก็ให้ตังค์เด็กๆนี่แหละเขาก็จะไปเข้าเล่นเครื่องเล่นต่างๆแล้วก็ไปเที่ยวกันตามอัธยาศัยทีนี้มาพูดถึงอ่าเด็กชายเพิ่มเนี่ยก็เขาเรียกว่าเหมือนเด็กๆทั่วไปก็เที่ยวกับเพื่อนๆจนกระทั่งเก็บไฮไลท์สุดท้ายเพื่อจะไปเข้าบ้านผีสิง
อืม
งานวัด แล้วก็ความคาดหวังของเด็กก็คือว่ามันจะต้องน่ากลัวและตื่นเต้นมากๆ
อืม
อืม
ทีเนี้ย พอทั้งหมดเนี่ยก็ จ่ายค่าเข้าแล้วก็เข้าไปเที่ยวแล้วเนี่ย เข้าไปจนกระทั่งพ้นทางออกมาปรากฏว่าปีเนี้ยทุกคนเฟลมาก เฟลตรงที่ว่ามันไม่น่ามันไม่น่ากลัวไงเพราะว่าข้างในมันจะเป็นไปด้วยหุ่นเนาะหุ่นผีปลอมมีหุ่นถ้าเป็นผีกระสือก็จะชักลอกมาให้ตกใจเฉยๆแบบมันดูเด็กมันต้องการความแบบเขาเรียกตื่นเต้นกว่านี้ hardcore
อืม
อืม
กว่านี้แต่ทีนี้มันด้วยความที่ว่ามีแต่หุ่นโผล่มาจะเอ๋มาทำให้ตกใจเฉยๆเด็กกลุ่มนี้ก็เลยรู้สึกบ่นบ่นเดินบ่นกันแล้วก็บอกโอ๊ยปีนี้ไม่มันเลยอ่ะไม่น่ากลัวประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ เพื่อนๆในกวนก็ชวนกันว่าเฮ้ยเราไปหาเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปหน้าโรงลิเกด้านหน้างานประมาณอย่างเงี้ย
อืม
ก็เดินไปทางด้านหลังวัด พอเดินไปเนี่ย ระหว่างทาง ก็ไปเจอเณรรูปหนึ่งเณรอ้วนๆรูปหนึ่งแบบกำลังแบบเด็กๆจะมั่มน่ารักเนาะเดินสวนมาทีนี้ทางทางด้านเด็กชายเพิ่มก็เลยถามว่าคุณเณรคุณเณรห้องน้ำไปทางไหนครับ คุณเณรก็บอกว่านั่นเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายนะเดี๋ยวก็เจอห้องน้ำแล้วก็มีเพื่อนๆในกลุ่มทักคุณเณรว่า คุณเณรครับยังไม่จำวัดหรือมันดึกแล้วนะ
อืม
เณรก็บอกว่าเณรเณรเสียงดังเณรนอนไม่หลับเณรเลยมาดูหน้างานว่าเขาทำอะไรกันบ้างแล้วทั้งหมดเนี่ยก็เดิน เขาเรียกว่าแยกกันไปเนาะเณรก็เดินไปหน้างานทั้งหมดนี้ก็เดินตามที่เณรบอกตรงไปเลี้ยวซ้ายก็ไปเข้าห้องน้ำมันเป็นห้องน้ำด้านหลังวัดซึ่งค่อนข้างจะมืดแล้วก็เป็นป่าเนาะเป็นป่าแล้วนึกภาพว่ามันจะมีเหมือนพวกไอ้โกดเก็บกระดูกแหลมๆเรียงกันเยอะๆอะไรเงี้ยด้านหลังเป็นป่าดูบรรยากาศแบบน่ากลัวหน่อย
อืม ครับ
แล้วไฟก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าไฟเนี่ยเขาจะไปใช้หน้างานไปปั่นไฟหน้างานเนาะด้านหลังก็ส่วนใหญ่เป็นกุฏิซึ่งเขาก็จำวัดกันหมดจะมืดมีไฟเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง
ค่ะ
อืม
ทั้งหมดเข้าห้องน้ำเสร็จทำธุระเสร็จก็เดินออกมาแล้วก็กำลังที่จะ เดินกลับไปทางหน้างานแต่มีเพื่อนในก๊วนน่ะเห็นแสงไฟสว่างอยู่ตรงถัดไปไม่ไกลมากนักก็เลยสะกิดกันดูว่าเฮ้ยดูนั่นดูนั่นดิดูนั่นดิ ทั้งหมดหันมาดูปรากฏว่ามันเป็นโต๊ะไม้ ตั้งอยู่ใต้ต้นไม้มีตะเกียงเจ้าพายุ ตั้งอยู่บนโต๊ะแล้วมีลุงแก่คนหนึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะกับป้ายเหมือนกระดาษลังอ่ะเขียนด้วยหมึกง่ายๆว่าบ้านผีสิง
อืม
ทั้งหมดก็หึ ข้างหลังมันมีบ้านผีสิงอีกด้วยเหรอ ทั้งหมดก็เลยเดินไปที่โต๊ะนั้น ก็ไปถามเอ้าลุงตรงนี้มีบ้านผีสิงด้วยเหรอ ลุงก็บอกว่าใช่ลุงมาทุกปีแหละมาช่วยงานวัดแต่ลุงไม่ได้ไปตั้งอยู่หน้างานหรอกเพราะว่าลุงไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่าที่ หลวงพ่อท่านก็เลยบอกว่ามาอยู่ตรงนี้แหละโยมไม่เอาตังค์หรอก หลวงทีนี้ลุงก็เลยมาตั้งที่นี่แต่กำลังจะเก็บแล้วแหละเพราะมันดึกแล้วมันเงียบคงไม่มีคนมาแล้วแหละ เด็กชายเพิ่มก็ถามว่าเอาแล้วลุงมาตั้งตรงนี้มันมีใครมาเที่ยวหรือบ้านผีสิงแล้วไม่เห็นมีผ้าล้อมไม่เห็นมีเขตรั้วหรืออะไรเลยมันเป็นที่โล่งไปหมดเลย ลุงก็บอกว่าโอ้ยของลุงอ่ะสบายๆเดินตรงไปเดี๋ยวก็มีผีอ่ะสนุกสนุกลุงบอกอย่างนี้
อืม
หรือทางฝ่ายเด็กๆก็บอกว่าลุงแต่พวกผมเนี่ย เหลือตังค์ไม่เยอะแล้วอ่ะกลัวจะไม่พอเพราะว่าก็ทั้งซื้อหนมทั้งเล่นเครื่องเล่นมาจากหน้างานแล้วอ่ะ ทางลุงเนี่ยแกก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงจะเก็บกลับบ้านละ ลุงให้เข้าฟรีแล้วกัน
อืม
เดินตรงไปเลยนะ ทั้งหมดก็มองหน้ากันด้วยความดีใจว่าจะได้เข้าบ้านผีสิงอีกที่หนึ่งซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนอยู่หลังวัด แล้วทั้งหมดก็ไปตามทางที่ลุงชี้ก็คือให้เดินตรงไปอย่างเดียวเลยเดินตรงไปเรื่อยๆพอเดินตรงไปเนี่ยบรรยากาศมันก็คือมันไม่มีผ้าล้อมไม่มีเขตใดๆเลยทั้งหมดก็งงเหมือนกันว่าเอ้าทำไมบ้านผีสิงมันมันดูแบบโอเพ่นขนาดนี้ซึ่งมันไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยทั้งหมดพอเดินไปด้านหลังวัดเนี่ยปรากฏว่า ก็มองไปก็มีโต๊ะอีกตัวหนึ่งเหมือนกันตั้งอยู่ด้านหลังท้ายๆ เป็นโต๊ะแล้วก็มีตะเกียงส่องสว่างมีคนนั่งอยู่คนหนึ่ง ทั้งหมดก็เลยเดินเห็นตามแสงไฟไปไปถึงโต๊ะนั้นก็ไปเจอน้าคนหนึ่งนั่งอยู่ แล้วน้าคนเนี้ยกำลังนั่งปั้น ไม่รู้ว่าอ่าไม่รู้ว่าใครทันน้ำตาลน้ำตาลปั้นนั่งแบบสมัยก่อนปั้นเป็นตัวการ์ตูน
อา ผม อาผมรู้จัก ผมรู้จัก
อืมทันอยู่ค่ะ
อ่าอ่าทั้งหมดก็เห็นอุ๊ยเขาปั้นน้ำตาล ก็เข้าไปก็เข้าไปทักน้าน้า บ้านผีสิงอ่ะเห็นลุงก็ชี้ให้เดินมาทางเนี้ยไปทางไหน น้าก็บอกว่าเนี่ยเดินเดินตรงไปอีกหน่อยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ถึงแล้วแหละแต่ว่า ซื้อน้ำตาลไหมล่ะน้าปั้นน้ำตาลอร่อยนะปั้นน้ำตาลสวยด้วยอะไรเงี้ย ทั้งหมดก็มองหน้ากันแต่ผมเหลือตังค์กันไม่เยอะนะอาจจะแบบไม่พอน่ะ ไม่เป็นไรซื้อตัวนึงนะแถมให้อีกสองตัว
อืมโปรดี
อื้อฮือ อืม ซื้อหนึ่งแถมสอง
อ่า ทั้งหมดก็ยิ้มเด็กเนาะดีใจจะได้กินหนมแล้วเด็กสมัยนั้นเนี่ยเขาก็ประมาณว่า ก็จะสั่งปั้นตัวการ์ตูนที่อยู่ในดวงใจเนาะแต่สมัยนั้นด้วยความที่ว่ามันยังไม่มีอะไรมากมายเด็กๆก็จะนึกถึงตัวละครในไซอิ๋วสมัยนั้นเนี่ยเด็กๆยุคนั้นมักจะดูหนังชอบราเดอร์เนาะก็เป็นเรื่องไซอิ๋วก็จะอยากได้ว่าถังซัมจั๋งอยากได้
ค่ะ อ่า หงอคง
คือป้อยไก่อยากได้หงอคงใช่ก็สั่งสามตัวนี้แหละ อ่าแล้วก็ คุณนานี่ก็ปั้นอย่างชำนาญปั้นเร็วมากสวยด้วยเด็กก็พากันแบบตะลึงในฝีมือการปั้นน้ำตาล
อืม
มาถึงตัวสุดท้ายที่คุณน้าปั้นเนี่ยปรากฏว่าคุณน้าเขาปั้นพระถังซัมจั๋งเป็นตัวสุดท้าย
ค่ะ
แล้วพอขึ้นรูปตัวเนี่ยกำลังปั้นอยู่พอถึงส่วนหัวจะต้องปั้นเป็นกลมๆแล้วมีหมวกมีอะไรเหมือนพระถังซัมจั๋งในในการ์ตูนในนิยายเนาะปรากฏว่าแทนที่จะปั้นขึ้นตรงหัวเป็นกลมๆปรากฏว่าคุณน้าเนี่ยอยู่ก็ช็อกทำให้เด็กๆนี่ตะลึงเพราะว่าไม่ขึ้นรูปตรงหัวนะไม่ปั้นน้ำตาลเป็นลูกกลมๆแต่เอามือ
อืม อืม
ล้วงเข้าไปในตาลูกตาตัวเองควักลูกตาตัวเองมาเสียบโป๊ะเป็น
อุ้
ว้าย
หัวพระถังซัมจั๋งทำให้เด็กๆเนี่ยตกใจแล้วก็พากันวิ่งแบบวงแตกอ่ะวิ่งตรงกันไปข้างหลังจนกระทั่งไปถึงอ่าเขตที่เป็นเขาเรียกเป็นทั้งป่าแล้วก็เป็นที่กดอ่าเก็บกระดูกแหลมๆที่เรียงกันอยู่ตรงทิศกำแพงวัดเนาะ
ย
ก็มีเสียงเณรอ่ะเรียก โยมพี่โยมพี่อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่างเงี้ยทั้งหมดก็หยุดกึก เสียงเนี้ย มันมันอยู่สูงไงทั้งหมดก็แหงนขึ้นไปปรากฏเป็นต้นไม้เนาะเณรอ้วนๆที่เจอกันตอนต้นทางเนี่ยที่ถามทางไปห้องน้ำอยู่บนต้นไม้
อืม อืม
อยู่บนต้นไม้ทั้งหมดก็เลยถามเอ้าเณร เณรไปอยู่อะไรบนนั้นน่ะ เณรลงมาก่อนลงมาก่อนเณรผีหลอกผีหลอกอะไรเงี้ยเณรก็บอกว่าไม่มีผีหรอกโยมพี่อย่างเงี้ยเออเณรลงมาก่อนลงมาก่อนคือเด็กกลุ่มนี้อยากอาศัยผ้าเหลืองของเณรไง
อืม
เพราะว่าเพิ่งโดนผีหลอกมา เณรก็บอกว่า เดี๋ยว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 เณรลงไปพอพูดสิ้นยังไม่ทันสิ้นคำเนี่ยเณรก็ทิ้งตัวลงมาเหมือนกระโดดพยายามจะกระโดดลงมาจากต้นไม้ซึ่งมันสูงมาก
ค่ะ
พอหล่นลงมาปุ๊ทุกคนก็ตกใจว่าเอ้าทำไมเณรไม่ปีนลงมา เณรทิ้งตัวลงมาทำไม เณรก็ มองหน้าทุกคนแล้วก็ยิ้มบอกว่าโอ้ยเณร เณรคงไปกับโยมพี่ไม่ได้หรอกดูขาเณรสิปรากฏว่าขาของเณรเนี่ยกระดูกมันซ้นออกมาแล้วก็ขาบิด เพราะว่าตกมาจากที่สูงมาก
อืม
อืม
แต่ว่าเณรอ่ะไม่มีอาการเจ็บเลยเณรกลับมองหน้าพวกอ่าเด็กชายเพิ่มแล้วก็หัวเราะ โยมพี่อย่าวิ่งนะโยมพี่อย่าวิ่งค่อยๆเดินกันนะแล้วก็หัวเราะทั้งหมดก็ยิ่งตกตะลึงในภาพเห็นว่าทำไมเณรไม่เจ็บวะ
อืม
ทำไมกระดูกโผล่ขนาดนี้ทำไมถึงนั่งหัวเราะได้ทั้งหมดก็วิ่งกันต่อวิ่งแบบว่าเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าเณรน่ะคือคนหรือเปล่า
อืม
ทั้งหมดก็วิ่งไปต่อปรากฏว่ามีเสียงตะโกนได้หลังจากเณรบอกว่าโยมพี่อย่าวิ่งมาวัดมันดุมาวัดมันดุอะไรเงี้ยทั้งหมดก็หันมามองแล้วก็วิ่งกันต่อ พอวิ่งกันผ่านแนวของต้นไม้แล้วก็แนวโกดเก็บกระดูกเนี่ยปรากฏว่ามีหมาเห่าเสียงดังแล้วก็วิ่งออกมาจากตรงอ่าเขาเรียกว่าตรงมุมที่เป็นมุมมืดที่เก็บกระดูกเนาะเป็นเป็นอ่าที่โกดเก็บกระดูกที่เรียงกันอยู่
อืม
เป็นหมาดำขนาดใหญ่ โอ้โหเขี้ยวน่ากลัวน้ำลายยืดวิ่งไล่เด็กกลุ่มนี้แต่ปรากฏว่าพอเด็กกลุ่มนี้หันมามองเนี่ยลองนึกภาพตามผมว่าหมาที่วิ่งไล่อ่ะนึกถึงภาพซากหมาเน่าอ่ะ
อืม
ซากหมาเน่าที่มันเน่าไปครึ่งตัวที่มันขาหลังมันห้อยล่องแร่งแล้วใช้ขาหน้าตะกุยแต่เร็วมากแล้ววิ่งไล่พวกเนี้ยทั้งทั้งหมดเนี่ยตกใจกับภาพที่เห็นแล้วก็วิ่ง
อืม
ไปจนถึงหน้างานไปถึงหน้าโรงลิเกแล้วก็ไปหาแม่ทุกคนก็ไปหาผู้ปกครองทางด้านเด็กชายเพิ่มไปหาแม่แล้วก็ไป ไปเขย่าตัวแม่บอกว่าแม่แม่ผีหลอกแม่ผีหลอกผมทางแม่ก็ห่วงดูลิเกไงลิเกกำลังสนุกเลยก็ดุลูกว่า อย่าอย่าเอะอะอย่าเอะอะแม่ดูลิเกอยู่ ทีนี้เด็กชายเพิ่มเนี่ยด้วยความที่ทั้งตกใจทั้งอะไรด้วยโดนแม่ดุด้วยก็นั่งแบบนั่งหอบหายใจเพราะวิ่งมาจากด้านหลัง แล้วก็ตานี่ก็เริ่มมองไปที่โรงลิเก ช่วงเนี้ยทางด้านโรงลิเกนี้ก็หน้างานก็กำลังเป็นช่วงที่นางเอกหรือว่าองค์หญิงเนี่ยออกมาไล่ลำแล้วร้องลิเกแล้วก็จะมีพี่เลี้ยงตามมาคนหนึ่งก็มานั่งเขาเรียกว่านั่งพับเพียบเนาะอยู่ข้างล่าง คนที่เป็นองค์หญิงก็นั่งอยู่ข้างบนเงี้ย แล้วทีเนี้ยแม่ก็บอกว่า ไปซื้อขนมไปอย่ามากวนแม่จะดูลิเกทางเด็กชายเพิ่มก็นั่งเงียบโดนแม่ดุแล้วก็ตาก็จ้องไปที่โรงลิเก แต่สิ่งที่ผิดปกติก็คือว่า คนที่บอกว่าเป็นพี่เลี้ยงของนางเอกที่นั่งพับเพียบอยู่ข้างล่างตรงตรงใกล้ๆนางเอกเนี่ยหันมาจับจ้องตาเด็กชายเพิ่มแบบจ้องเลย เด็กชายเพิ่มก็เริ่มสงสัยอ้าวทำไมคนนี้เขาจ้องจ้องแบบไม่กระพริบตา แล้วเด็กชายเพิ่มก็ก็จ้องกลับเหมือนกัน แล้วปรากฏว่าตัวละครตัวเนี้ยที่อยู่บนโรงลิเกค่อยๆคลานเข่าลงมา แล้วก็กระโดดลงมาจากโรงลิเก แล้วก็คลานนึกภาพตามผมว่าคนนั่งดูลิเกเนี่ยปูเสื่อเต็มไปหมดเลย
อืม
แล้วไอ้ตัวลิเกตัวเนี้ยที่เป็นพี่เลี้ยงนางเอกเนี่ยกระโดดลงมาแล้วคลานสี่ขาคลานด้วยความเร็วอ่ะคลานผ่านคนที่นั่งปูเสื่อเนี่ยมาจนถึงหน้าเด็กชายเพิ่ม แล้วก็มายิ้มให้แต่การยิ้มของเขาอ่ะ ยิ้มจ่อๆตาค่อยๆถลนแล้วก็ปากในกว้างมากจนกระทั่งเด็กชายเพิ่มก็เขย่าแม่แม่ผีหลอกเนี่ยอยู่ต่อหน้าเลยลิเกผีหลอกแม่ก็ยิ่งดุเลยแม่ก็เงื้อเงื้อมือจะตีบอกว่าไปเลยนะกลับบ้านไปเลยแม่จะดูลิเกอย่ามากวนเด็กชายเพิ่มก็วิ่งกลับบ้านไปแล้วพอกระทั่งเช้ามาเนี่ยปรากฏว่าเด็กๆกลุ่มเนี้ยไม่สามารถไปโรงเรียนได้เป็นไข้กันหมดเลย
อืม
อืม
ผู้ปกครองก็เลยพากันพาไปหาหลวงตาที่เป็นเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันที่วัดแล้วก็พาไปอาบน้ำมนต์พาไปให้หลวงตาแบบว่าเหมือนอ่าให้ของดีให้สายผูกสายสิญจน์เหมือนคนอีสานนะเนาะผูกสายสิญจน์ข้อมือเพื่อเรียกขวัญอย่างเงี้ยแล้วก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้หลวงตาฟังปรากฏว่าหลวงตาก็บอกว่าเอ้ายังเจอกันอีกเหรอเพราะว่าคนที่มาเป็นอ่าคนทำบ้านผีสิงอ่ะปรากฏว่าเป็นอดีตสัปเหร่อซึ่งเสียไปนานแล้ว
อืม อืม
แกชื่อตาพุทธแกชื่อตาพุทธซึ่งเสียไปตั้งแต่อ่าก่อนที่เจ้าอาวาสหลวงตารูปเนี้ยยังเป็นอ่ายังไม่ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสเนาะยังเป็นพระอ่าผู้ช่วยอยู่
ค่ะ
เสียไปนานแล้วแล้วคนที่ปั้นน้ำตาลน่ะตรงนั้นน่ะเขาเป็นคนที่เคยมาปั้นน้ำตาลทุกปีแล้วก็ไปตั้งโต๊ะปั้นน้ำตาลอยู่ตรงใกล้ๆรำวงแล้ววัยรุ่นเนี่ยด้วยความที่ว่าแย่งนางรำกันน่ะแล้วก็โยนระเบิดทำให้โดนลูกหลงเสียชีวิต
อ
อืมื
ม
แล้วเณรเนี่ยที่เจอกันตั้งแต่ตอนแรกน่ะเณรคือเณรอ้วนๆเณรเด็กๆที่มาบวชภาคฤดูร้อนแล้วก็ด้วยความซนภาษาเด็กเนี่ยเณรเนี่ยก็ไปเล่นกับเด็กวัดเนาะที่สระท้ายวัดเนี่ยแล้วจมน้ำตายนั่นเอง
ค่ะ อ๋อ
ทำให้เด็กกลุ่มเนี้ยทั้งหมดที่เจอด้านหลังวัดเนี่ยไม่ใช่คนเลย
อืม
เจอผีหลอกล้วนๆเลยด้วยความที่ว่าเดินบ่นกันมาว่าเอ้ยบ้านผีสิงด้านหน้าแบบมันไม่น่ากลัวเลยแล้วในสุดก็มาเจอบ้านผีสิงท้ายวัดซึ่งลุงคนเนี้ยบอกว่ามาทุกปี
<chuckles> อืม
ก็เป็นเรื่องราวที่คุณตาเพิ่มเนี่ยเล่าให้ฟังแล้วพวกผมฟังอย่างสนุกเหมือนย้อนเวลากลับไปเหมือนเราได้นั่งอ่านการ์ตูนผีเล่มละบาทอ่ะเหมือนแกเล่าด้วยความที่แบบความจำของคนสูงอายุอ่ะเนาะ
อืม
อืม
แต่แกเล่าสนุกมากผมก็เลยคิดว่าน่าจะนำเรื่องเนี้ยมาเล่าให้ฟังใน EFM นั่นเองเพื่อมาแชร์สู่กันฟังด้วยความเป็นเรื่องเล่าสนุกๆฟังแล้วนึกถึงบรรยากาศเก่าๆของงานวัดแล้วก็บ้านผีสิงนั่นเอง
อังคารคลุมโปง podcast